ครับผมช่างหนูครับ วันนี้จะมาบอก วิธีทำไอ้คอมเพรสเซอร์ตู้เย็นทำปั๊มลมทำยังไง เดี๋ยวเรามา ผมจะบอกให้ดูว่าทำยังไงครับขั้นตอนแรกนี่ครับเราเช็ค ส่วนประกอบของคอมดูก่อน ครับผมคอมคือเดี๋ยวผมจะแกะดูว่าคอมนั้นมีอะไรด้านใน อ่านี่ ถอดนี่ออกมาเลย ถอดนี่ นี่อันนี้เขาเรียก overload ของตู้เย็นอันนี้เขาเรียกรีเลย์ บางอันจะมีสองขาแต่นี่มีขาเดียวง่ายดีคือไม่ต้องไปสับสนอ่าง่ายๆครับผมอุปกรณ์ของมันก็ นี่ครับที่จะทำ สายยางสายเป็นสายพลาสติก ทำรูก็จะพอดีกันอ่าแล้วก็ นี่ครับกิ๊บ กิ๊บของ ที่เราจะมาต่อสายเนี่ย เดี๋ยวต่อกิ๊บนี่เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการต่อต่อยังไงอ่าแล้วก็นี่ เข็มขัด เข็มขัดมันมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ครับก็เขัดรัดแก๊สมันเหมาะสำหรับสายเราเอาเล็กหน่อยนี่แล้วก็นี่หัว หัวลมเนี่ยอย่างนี้เราใช้ไม่ได้ เพราะว่าไอ้ที่สำหรับใช้ปั๊มใหญ่มันจะดัน เต็มแล้วมันตัด คอมไอ้เขาเรียกว่าปั๊มแล้วมันหยุดจึ๊กแต่สำหรับใช้ก็คอมนี่ไม่ได้คอมเนี่ยมันจะดันออกตลอดไม่มีลมออกมันก็จะดันสายระเบิดแตกได้ครับผมต้องใช้ นี่ครับแบบนี้ แบบเป็นหัววาล์วที่มีกลับไปกลับมาเนี่ยนี่ลมมันระบายออกได้ตลอดเวลาเรากดอย่างนี้มันก็หยุดอ่านะครับเดี๋ยวเรา มาดูวิธีการทำขั้นตอนเลยกันเลยนะครับนี่ นี่เลย สายปอกนี่ไปก่อน ปอกสายไฟเนี่ยสาย สายปลั๊กทีวีก็ได้ ตู้เย็นปลั๊กอะไรก็ซื้อที่ตลาดมาก็ได้เราทำปลั๊กต่อสายเอา ไม่ยากนี่ใส่เข้าไป แล้วก็จะมีเข็มขัดตรงนี้ พับนี่สักหน่อยหนึ่ง ให้มีกำลังขึ้นมาหน่อย นะครับนี่แล้วก็บีบ บีบงับเข้าไปนี่เข้าเนื้อ นี่แล้วก็หางมัน หางมันนี่เรางับ ไอ้งับก็สายไฟกันมันหลุดแต่แล้วไม่หลุด นี่เลย สองสองข้างเหมือนกันเดี๋ยวลูดมานี้ อ่าลูดปิดกันช็อต กันมันช็อตกันได้ชนกันได้ แล้วนี่อีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกัน ยัดเข้าไป อ่าแล้วก็หนีบ เขาเรียกว่าไอ้ช็อกเก็ตล็อกสายนะนะมันก็ มีขายทั่วๆไปแล้วแหละตามร้านเครื่องใช้ไฟฟ้า หนีบให้แน่นเลย สำหรับสายลมสายยางนี่ หาได้ง่ายตามร้านพวกโลหะภัณฑ์เคหภัณฑ์มันมีขายอยู่ ครับไม่ใช่สังฆภัณฑ์นะครับสังฆภัณฑ์มันเกี่ยวกับพระสงฆ์องค์เจ้า <laughs> พูดไปอ่านี่ครับขั้นตอนแรกเราทำ ตรงนี้ก่อน นี่แล้วก็เสียบ สองเส้นเนี่ยเสียบไหนก่อนก็ได้ เพราะมันมีอันเดียวขาเดียว เสียบไปก่อนเลย นี่เลยครับเสียบนี่สนิท แล้วเสียบแล้วเสียบตัวนี้ก่อนตัว ตัวของ overload ดีก่อนเลยเนี่ยเสียบเข้าไปก่อนเลย แล้วก็เสียบตามรอยตามร่องมันแหละ เสียบไปก่อนเลย นี่ งับ นี่ดันเข้าไปสนิท แล้วก็ใส่ฝาครอบนี่ ฝาครอบนี่ใส่ไปได้เลย ให้มัน ถูกซะหน่อยเดี๋ยว นี่ยัดเข้าไปอย่างนี้ นี่ครับแล้วก็ตอนนี้มันมีเดือย เราใส่ข้างล่างนี่ก่อนเลยครับเดือยมันมีรูอยู่เดือยล็อก กันหลุด ถ้าเพราะว่าอันนี้มันเปิดไม่ได้เพราะว่าถ้าเปิดมาคนไปโดนสายไฟอะไรมันเกิดช็อตคนได้เลยมันการป้องกันของการ คนไปโดนไปจับมันนี่แล้วก็ดันล็อกแน่นปึ๊กนี่ครับอย่างนี้ แล้วก็ได้ลองเสียบดูครับให้คอม ว่ามัน นี่ครับเนี่ยเสียงคอมดังเนี่ยสำหรับสองหูเนี่ย เราเอาออกให้หมดเลยนะครับเนี่ยอย่าให้โบเลยทั้งสองด้านเนี่ยที่ลมนี่มันเป็นการดูดเนี่ย ถ้าเราดูดเชือกเนี่ยมันจะดูดอ่าสองด้านนี้ลมออกนี่ครับนี่ อ่าอันนี้ถ้าเกิดมันมีหัวตันฝั่งนี้เราก็ต้องออกไม่ออกไม่ได้แรงดันเขาเรียกว่า ระบบวนของอากาศมันวนไม่ได้แรงดันของคอมตัวนี้มันก็จะไม่แรงอ่าง่ายๆนะครับผมนี่ใช้ได้เลยอ่าทีนี้ถอดปลั๊กนี้ก่อน ทีนี้เรามาทำส่วนประกอบของมัน นี่ต่อนี่ครับนี่เลย เข็มขัดใส่เข้าไป ง่ายๆเดี๋ยวละ ใส่ไปให้ลึกเลยนะครับลึกเลยนี่ ลึกโอ้ยหล่นล่วงช่างมัน นี่ ให้ลึกเลยแล้วก็ ล็อกเอาไขควงแบนเนี่ย ไขตาม ล็อกให้แน่นเลย เพราะว่าถ้าไม่แน่นมันหลุดได้นั่น นี่ ให้มันอยู่แน่นอน ถ้า หลวมไปไม่ได้เดี๋ยวหลวมออกมันก็ดันหลุดปุ๊ดออกมาได้เลยเหมือนกัน ใส่นี่ใส่นี่เข้าไปก่อน นี่ ดันเข้าไปให้สุดเลยนะครับ ลึกๆหน่อย นี่ให้มันจ้ำ แล้วก็ อันนี้เข้าไป นี่ ล็อกให้แน่นเหมือนกันทำเหมือนกันหมด ให้แน่นเพราะว่าลมมีแรงลมเบ่งลมดันอยู่คอมก็ ลมก็จะรั่วไหลไม่ได้ นี่ ครับนี่เดี๋ยว ทีนี้เราก็เอาไงดีอะ โอ้นี่เลย ลมมอไซค์นี่แหละเดี๋ยวทดลองให้ดูกันเลยว่ามันใช้ได้จริงไหมนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ปล่อยลมนี้ออกก่อนเลยดีกว่า อ่า เอาออกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ว่าถ้าใช้ไม่ได้มา หน้าแตกเลยนะครับ <laughs> อ่าถ้าเติมไม่ได้จริงก็งานเข้าเดี๋ยวต้องเข็นไปเติมที่ร้าน ซ่อมมอไซค์งานเข้า อ่างานเข้าได้ อ่าปล่อยให้หมดเลยนะครับ เอาให้อ่อนเลย อันนี้ก็ได้ทิ่มมันจะนานหน่อยนิ้วไม่ไหว น่า อ่า เรียบร้อยนี่มาลองกันเลยได้รู้เดี๋ยวเสียบคอมให้เดินก่อนครับ ด้านคอมเดินแล้ว เดี๋ยวก็รู้กันเลยลองสิว่ามันจะเติมได้จริงไหม นั่นพับกลับมา อ่าเห็นไหมครับโอ้ เข้าแล้วโอ้ไวด้วย โอ้โห ได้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 ผลแน่นอน ครับนี่ก็ โอ้ต้องบีบด้วยนะครับเดี๋ยวแตกต้มเข้ามา ระเบิด <laughs> ได้นะครับเพราะว่าแรงลมของคอมนี้ อันนี้เป็นคอมสองประตูนะครับ ครับและอย่างผมจะลืมบอกไปว่าน้ำมันคอมมันต้องมีนะครับใหญ่แห้งเด็ดขาดผมจะอยู่ในนั้นอยู่แล้วครับผม นี่ อ่าอีกนิดหนึ่งเสียงยางลั่นเลยเหมือนกัน เปล่าต้องดูนะครับอย่าเพลินไม่ได้นะครับแตกได้ครับ อ่า อ่าพอแล้วมั้งครับ แน่ เพราะว่า ได้แน่นอนครับผมดูแล้ว ได้แน่นอนเลยไม่ต้องกลัวอ่า อ่าสำหรับ เพราะว่าการทำเนี้ยผ่านแน่นอนเพราะลองผมทดลองให้ดูเลย อ่าตอนนี้ก็ช่างหนูก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ช่างหนูด้วยนะครับ ครับผมครับสวัสดีครับ อ่ะถอด แหม